การสังหารหมู่ที่ข่านเชคูน เช้าวันอังคารที่แสนธรรมดา เช้าวันที่ 4 เมษายน 2017 ในเมืองข่านเชคูน จังหวัดอิดลิบ ประเทศซีเรีย มันก็คือเช้าธรรมดาวันหนึ่ง ท่ามกลางสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานกว่า 6 ปีแล้ว ธรรมดาในที่นี้หมายถึงเสียงปืน เสียงระเบิดไกลๆ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วว่ะ ผู้คนเริ่มคุ้นชินกับความตาย ซึ่งแม่งเป็นอะไรที่โคตรเศร้า แต่เช้านี้อากาศดี เด็กๆกำลังจะไปโรงเรียน พ่อค้ากำลังเปิดร้านขนมปัง ครอบครัวกำลังนั่งกินข้าวเช้ากัน หลายคนยังนอนอยู่บนเตียงด้วยซ้ำ พวกเขาไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าคำว่าธรรมดาของพวกเขาจะถูกฉีกไม่มีชิ้นดี ราวๆ 6 โมงครึ่ง เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเครื่องบินรบสุคอย 22 บินวนอยู่เหนือเมือง ก่อนจะทิ้งระเบิดลงมาสี่ลูก ตูม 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 เสียงระเบิดสามลูกแรกมันก็เหมือนที่เคยเจอ แต่ระเบิดลูกที่สี่มันแปลกออกไป มันไม่ได้ระเบิดรุนแรง ไม่ได้ทำให้ตึกถล่มเป็นแถว แต่มันแตกตัวออกเบาๆ ปล่อยสิ่งที่มองไม่เห็นออกมากับอากาศยามเช้า ลมหายใจแห่งความตาย อับดุลฮามิด อันยูซุฟ ชายวัย 29 ปีตอนนั้น เขากำลังอยู่กับครอบครัว ภรรยาของเขา และลูกแฝดวัย 9 เดือนที่น่ารักเหมือนเทวดาตัวน้อย อายากับอาเมด เมื่อได้ยินเสียงระเบิด เขารีบวิ่งออกไปดูตามสัญชาตญาณของคนที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัย เขาคิดว่าคงมีคนเจ็บที่ต้องไปช่วย แต่ภาพที่เขาเห็น มันไม่ใช่ภาพที่เขาเคยเจอมาก่อน บนถนนผู้คนล้มลงกองกับพื้น แต่ไม่มีเลือด ไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ พวกเขานอนนิ่งๆ บางคนชักกระตุกเบาๆ บางคนมีฟองสีขาวไหลออกจากปากและจมูก ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างแต่ว่างเปล่า เด็กๆที่กำลังวิ่งเล่น ล้มคว่ำฝ่าลงกับดิน ทุกอย่างมันเงียบเชียบผิดปกติ มันคือความตายแบบไร้เสียง ทันใดนั้นเขาก็ได้กลิ่นประหลาดจางๆ แล้วตัวเองก็เริ่มรู้สึกหายใจติดขัด วิงเวียนศีรษะ แต่ด้วยสัญชาตญาณเขารีบวิ่งกลับไปที่บ้าน ตะโกนบอกให้ครอบครัวรีบหนีลงไปชั้นใต้ดิน แต่เขาไม่รู้เลยว่า เขาเพิ่งพาครอบครัวหนีจากกองไฟ ไปเจอกับนรกที่เย็นเยียบกว่า แก๊สซาริน มันหนักกว่าอากาศ มันจะค่อยๆไหลลงสู่ที่ต่ำ ชั้นใต้ดินที่เคยเป็นหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุด บัดนี้ได้กลายเป็นกับดักมรณะไปแล้ว
ନିଜକୁ ଜଳାଇ ଦେଇ କିନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କୁ କେବେ ପାରିବେ।